คันนี้บอกเลยว่ารอบเครื่องจัดมาก แรงบิดสูงแรงมาได้เยอะนะคะ แม้ว่าเครื่องเนี่ยจะเป็นแค่ 1.6 มากับความครบมีความครูฟความสปอร์ตความเท่อยู่ในตัวนะคะล้านต้นๆล้านกว่าๆก็ขับกันได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับนิ้งอีกแล้วนะคะ กับเจ้า GLA 200 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเข้าใหม่แล้วสวยมาก สภาพนี่คือกริปนางฟ้าสุดๆเรียกได้ว่าไปหารถสวยๆเกรด A แบบนี้ค่ะ ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วต้องคันนี้จริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้มีทีเด็ดตรงไหนบ้าง เริ่มต้นด้วยรูปโฉมกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เนี่ยจะมีเสน่ห์ตรงที่เขาเน้นในเรื่องของความหรูหราทันสมัยค่ะนะคะ กระจังหน้าเนี่ยมาเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นสีเงินตัดโครเมียม เป็นกระจังหน้าก้านคู่นะคะ เป็นแถบคู่แบบนี้เนาะสวยรับกับโลโก้ Mercedes-Benz เลย รวมถึงเรื่องของระบบไฟ คันนี้ยังคงอัดแน่นเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟโปรเจคเตอร์นะคะ LED ที่เป็น Daytime Running Light ต่างๆ จัดเต็มมาก แล้วอยากให้ดูความใหม่คือข้างหน้าเองเนี่ยก็ใหม่มากจริงๆ ใหม่กริบทั้งคันนะคะ สภาพรถนี่คือแบบว่าเหมือนออกมาจากโชว์รูมป้ายแดงแล้วมาจอดอยู่ที่นี่เลยค่ะ ในขณะที่ป้ายแดงบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นนะแต่แตะกันที่เกือบๆ2 ล้าน 4 2 ล้าน 5 เลย แต่ว่าเจ้าคันนี้นะคะล้านกว่าๆเท่านั้นขับได้แล้ว บอกเลยว่าคุ้มสุดๆแล้วยังใหม่น้อยอีกด้วยค่ะ และเจ้าคันนี้นะคะอยากโชว์แม็กมากแม็กเนี่ยเป็นแม็กพิเศษเลยนะคะ เป็นแม็กก้าน 5 แฉกแบบนี้ค่ะนะคะ รองรับแล้วก็กระจายแรงนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย บอกเลยว่าขับสนุกแล้วก็พร้อมลุย ตอบสนองและตอบโจทย์นักเดินทางจริงๆค่ะ body เองนะคะจะเห็นว่า GLA เนี่ยมากับความ coupe มีความ coupe ความสปอร์ต ความเท่อยู่ในตัวนะคะ และส่วนของด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่าให้พื้นที่ความเป็นรถอเนกประสงค์มาก ๆ เลยค่ะ แม้จะอยู่ใน body ความ coupe กระทัดรัดแล้วก็สปอร์ต นี่เลยด้านหลังเนี่ยนะว่ากว้างมากเลยนะคะ และยังมีที่บังแดดด้วยนะคะซึ่งสามารถพับถอดออกเก็บได้ด้วยนั่นเอง มีตัวส่วนชาร์จไฟด้วยค่ะ 12 โวลต์นะคะ บอกเลยว่าด้านหลังแอบรู้สึกว่ากว้างมากเทียบกับแบบว่าพื้นที่เนาะใช้สอยความเป็นรถเล็กๆ แบบนี้ค่ะ และนี่คือห้องเครื่องของเขาเลย บอกเลยว่าเครื่องนะไซส์ 1.6 ค่ะ บอกเลยว่าขนาดเครื่องเนี่ยใหญ่มากนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของอัตราเร่งเรื่องของ speed ต้นที่จัดมาก คันนี้บอกเลยว่ารอบเครื่องจัดมาก แรงบิดสูงแรงมาได้เยอะนะคะ แม้ว่าเครื่องเนี่ยจะเป็นแค่ 1.6 นอกจากนี้อยากให้ดูส่วนของน็อตนะคะ ดูได้ทุกจุดเลยคือหัวน็อตแบบนี้นะคะ ยังอยู่ในแบบตำแหน่งเดิมโรงงานไม่มีผ่านการไขมาเลยเห็นไหมสีนี่คือเนียนกริบรอบคัน แล้วพาพี่ๆไปชมภายนอกกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าภายนอกเองอย่างที่เห็นว่ารอบคันสภาพนี่คือใหม่มาก เหมือนออกมาจากโชว์รูมแล้วมาจอดที่นี่เลย แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ที่อธิบายไปแล้วว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ไซส์ขนาด กระทัดรัดก็จริงขนาด 1.6 ก็จริง speed ต้นนะ มาดีมากนะคะ 200 กว่าในรอบความเร็วแค่ประมาณ 12,000 นะคะ แรงมานี่ก็ปาไป 156 นะคะแรงมาได้เยอะนะคะ รอบจัดนะคะ บอกเลยว่าใครที่ชอบความแรงนะ ชอบความเป็นรถอเนกประสงค์ แล้วก็ที่สำคัญเลย ชอบความเป็นสไตล์ของรถหรูแบบนี้ค่ะนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย และภายในค่ะ นอกจากอวดความใหม่ด้านนอกมาแล้ว อยากอวดความใหม่ภายในมาก อยากให้ชมถึงความใหม่แบบใหม่กริบจริง ๆ คันนี้ บอกเลยนะว่ารู้สึกว่าใหม่มากมากจริง ๆ คือพี่ๆดูข้างในนะคะ กริบทุกจุดนะ ตกแต่งห้องโดยสารเนี่ยจะเน้นเป็นโทนสีดำเนาะเพิ่มความหรูหราความสปอร์ตนั่นเองเพราะข้างนอกเนี่ยเราดูทันสมัยแล้วเราดูภูมิฐานแล้วนะคะ เรามาเพิ่มความสปอร์ตที่ภายในนะคะ การตกแต่งคอนโซลหน้านี่ลงตัวมากแล้วก็ยังคงความคลาสสิก เป็น Mercedes-Benz ด้วยแอร์ดีไซน์ทรงกลมแบบนี้นะคะ ซึ่งแอร์เนี่ยบอกเลยว่าให้เยอะมากด้านหน้านี่คือ 3 ช่องตรงนี้เลยใช่ไหมด้านข้างอีกนะคะ แถวหลังก็มีแอร์อีกนะคะ บอกเลยว่าความเย็นเนี่ย เย็นมากเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอน แล้วก็ยังเป็น dual zone ค่ะ ปรับได้อิสระซ้ายขวาได้อีกด้วยนะคะ รวมถึงนี่เลยจอมอนิเตอร์ของเขาจอมีเดียของเขา จอขนาดใหญ่ถึง 8 นิ้ว แล้วยังสามารถ control นี่เลยค่ะ แผงควบคุมของเขาใช้งานง่ายรองรับทุกฟีเจอร์เลยนะคะ ดิสตัว SD card ต่างๆ Navigator นะคะ Radio Media ต่างๆ เช่นโทรศัพท์แบบไร้สายได้หมดนะคะ มอนิเตอร์เรื่องของตัวรถค่ะ ก็มีรองรับและดูหรูหราไฮโซด้วยนะ ดูดีไซน์ของเขานะคะ นี่เลย สวยงามมากจริงๆ แบบอลังการมากดูสินะคะ เราก็ยังสามารถ control ผ่านจอยสติ๊กหรือ iDrive ได้อีกด้วยนะคะอยู่ทางด้านนี้ มากับช่องเก็บของหลายจุดมากไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแบบนี้นะคะ ช่องเก็บของ คือเขาอ่ะยังดีไซน์ให้มันแบบมีความเนี่ยหรูหราทันสมัยนะคะ คือมีช่องเก็บของเยอะมากแล้วตรงนี้เนี่ยสามารถใส่ USB เนี่ยได้หลายตำแหน่งมากเลยนะคะ มีช่องด้านหน้า มีช่องตรงนี้โอ้โห สะดวกสบายมาก คุ้มครบแล้วก็ครอบคลุมสุดๆเลยค่ะนะคะ บอกเลยว่าใครที่หลงรักความเป็นรถที่ดีไซน์เนี่ยหรูหราสปอร์ตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นรถอเนกประสงค์พร้อมกับชอบเรื่องของความแรง คันนี้ไม่ควรพลาดเลย โดยเฉพาะสภาพใหม่ๆกริบๆเหมือนป้ายแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกไปแล้วว่าราคาพิ เศษ ป้ายแดงออกห้างออกใหม่นั้นอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่าๆเลย แต่ว่าคันนี้ล้านต้นๆล้านกว่าๆก็ขับกันได้แล้วค่ะ บอกเลยนะคะ นอกจากนั่งข้างหน้าสบายแล้ว ข้างหลังแม้จะเป็นรถไฟคูปๆค่ะ แต่ว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยความสะดวกสบายจัดเต็มมากช่องแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นคาร์ซีทใส่ได้นะคะเบาะพับได้หลาย step รวมถึงนี่เลย มีที่วางคงวางแขนนะคะ สะดวกมาก ด้านบนมีไฟนะคะ ไฟอ่านหนังสือคือทุกอย่างอะตอบโจทย์มากจริงๆสำหรับคนแบบว่าครอบครัวเล็กๆนะคะ ชอบความสปอร์ตและที่สำคัญนะนอกจากชอบความสปอร์ตแล้วเนี่ยจะบอกว่าเขาอะก็ยังเป็นรถที่ เหมาะกับคนที่ชอบความเร็วและความแรงอีกด้วย รวมถึงอย่างที่แจ้งไปเลยว่าราคาเป็นราคาที่เราแบบเข้าถึงได้เอื้อมถึงนะคะ safe กว่าออกห้างป้ายแดงแต่ได้รถเกรด A พรีเมียมเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ และนี่ค่ะคือทั้งหมดของเจ้า GLA 200 คันนี้บอกเลยว่าทีเด็ดจริงๆ นอกจากนี้นะคะ พี่ๆยังสามารถนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ อยากรู้เหลือเกินว่าคันนี้ สวยยังไงอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมอยากวิดีโอคอลชมรถอยากลอง test drive นะคะ แวะมาได้เลยกับโชว์รูม AT Car Sale ของเราค่ะ เปิดบริการตั้งแต่8โมงครึ่งจนถึง2ทุ่มนะคะ อยู่ที่แยกไซมาท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีนั่นเอง หรือ MRT สายสีม่วงสถานีบางละน้อยท่าอิฐประตูที่ 3 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีรับประกันอีกด้วยอย่าง Mercedes-Benz แบบนี้นะ ก็จะมีเป็น Mercedes-Benz Service Plus นะคะ มีประกันซ่อมศูนย์ต่างๆ บอกเลยว่า Service เขาดีมากจริงๆ นอกจากนี้นะคะ พี่ๆยังสามารถติดตามรีวิวเด็ดๆค่ะนะคะรีวิวโดนๆคันไหนสวยคันไหนดี เอามาบอกเอามาฝากกันที่ช่องทาง YouTube Channel ของเราเลยค่ะ ช่อง AT Channel นะคะ โดย search AT Car Sale เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ Facebook ค่ะ หรือโทรสอบถามโดยตรงที่ 0614578888 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า EP หน้าหนิงจะพาไปรีวิวคันไหนอีกบ้าง วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ